เวลาเราพูดถึง Tesla เนี่ย ชื่อแรกที่แวบเข้ามาในหัวคือใครครับ ส่วนใหญ่ก็คงจะตอบว่า Elon Musk ใช่ไหมคะ แต่ถ้าผมบอกว่านั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดล่ะ เรื่องจริงเบื้องหลังบริษัทที่ปฏิวัติวงการรถยนต์ มันน่าทึ่งแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ เรามาเจาะลึกไปพร้อมๆกัน เอาล่ะคำถามแรกเลยนะคะ ที่ต้องเคลียร์กันให้ชัดๆไปเลย ใครกันแน่ที่เป็นผู้ก่อตั้ง Tesla ตัวจริง คำตอบอาจจะไม่ใช่ชื่อแรกที่หลายๆ คนนึกถึงนะครับ คำตอบก็คือ ไม่ใช่ Elon Musk ครับ แม้ว่าทุกวันนี้เขาจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของ Tesla ไปแล้ว แต่คนที่จุดประกายไอเดียและก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาจริง ๆ คือวิศวกรสองคนนี้ต่างหากครับ มาร์ติน เอเบอร์ฮาร์ดและมาร์ค ไทเพนิง พวกเขานี่แหละคือผู้ริเริ่มวิสัยทัศน์ทั้งหมด เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเราจะมาไล่เรียงกันผ่าน สี่ ช่วงสำคัญสำคัญนะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่แท้จริงของบริษัทค่ะ การดิ้นรนจากรถคันแรกสู่ตลาดหุ้น การปฏิวัติวงการเพื่อสร้างรถสำหรับคนทั่วไป และสุดท้ายการก้าวข้ามไปเป็นอะไรที่มากกว่าแค่บริษัทรถยนต์ งั้นเรามาเริ่มกันที่บทแรกเลยครับ จุดกำเนิดที่แท้จริงของ Tesla มาดูกันว่าไอเดียสุดล้ำนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วใครคือผู้สนับสนุนคนสำคัญที่เข้ามาเปลี่ยนเกม คือถ้าจะเอาแบบเป็นทางการเลยนะคะ จุดเริ่มต้นมันคือวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสาม ค่ะ ตอนนั้นมาร์ติน เอเบอร์ฮาร์ดกับมาร์ค ทาเพนิงก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Tesla Motors ขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าชื่อเนี้ยตั้งให้เกียรติกับสุดยอดนักประดิษฐ์อย่างนิโคลา เทสลา ผู้บุกเบิกเทคโนโลยีไฟฟ้ากระแสสลับ ซึ่งก็คือหัวใจสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้าเลยนั่นเองค่ะ แล้วจากนั้นในปี สองพันสี่ ก็มีบุคคลสำคัญคนหนึ่งก้าวเข้ามา ซึ่งการเข้ามาของเขานี่แหละครับ ที่ได้เปลี่ยนเส้นทางของบริษัทนี้ไปตลอดกาล คนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน Elon Musk นั่นเองฮะ แต่เขาไม่ได้มาในฐานะผู้ก่อตั้งนะคะ เขาเข้ามาในฐานะนักลงทุนหลักในรอบการระดมทุนแรก หรือที่เรียกว่า Series A ด้วยเงินก้อนโตถึง หกจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ เงินจำนวนนี้ทำให้เขากลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุด แล้วก็ได้ตำแหน่งประธานบอร์ดบริหารไปครอง นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อของเขากับ Tesla เอาละไปกันต่อในบทที่ สอง ครับ จากรถคันแรกสู่ตลาดหุ้น ช่วงนี้แหละครับ คือช่วงที่เต็มไปด้วยความท้าทาย มีทั้งการเปลี่ยนแปลงผู้นำและการฝ่าฟันจนเข้าตลาดหุ้นได้สำเร็จ คือถ้าดูไทม์ไลน์ช่วง เจ็ด ปีแรกของ Tesla นี่นะคะ โอ้โห บอกเลยว่าเหมือนรถไฟเหาะดีๆ นี่เอง เริ่มจากก่อตั้งในปี สองพันสาม ปีถัดมาก็ได้เงินทุนจาก Elon Musk พอปี สองพันหก ก็เปิดตัวรถต้นแบบ Roadster คันแรกได้สำเร็จ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือปี สองพันแปด ครับ ที่มัสก์ต้องก้าวขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจโลก ก่อนที่จะพาบริษัทฝ่ามรสุมจนเข้าตลาดหุ้นได้ในปี สองพันสิบ และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การเข้าตลาดหุ้น NASDAQ ในปี สองพันสิบ เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะว่านี่ทำให้ Tesla กลายเป็นบริษัทรถยนต์สัญชาติอเมริกัน บริษัทแรกเลยนะคะ ที่เข้าตลาดหุ้นได้สำเร็จ นับตั้งแต่ Ford ที่ทำไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก โน่นเลยทีเดียว มาถึงบทที่ สาม ยุคแห่งการปฏิวัติของจริงครับ เราจะมาดูกันว่า Tesla พลิกโฉมตัวเองจากผู้ผลิตรถสปอร์ตเฉพาะกลุ่ม มาเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับคนทั่วไปได้ยังไง ตรงนี้เราจะเห็นเลยว่า แผนของ Tesla นี่ฉลาดมาก มันเป็น step ที่วางมาอย่างดีเลยฮะ ขั้นแรกเลย คือเจาะตลาดหรูด้วย Model S กับ Model X เพื่อสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง และพิสูจน์เทคโนโลยีให้โลกเห็น ขั้นที่ สอง คือการแก้ปัญหาคอขวดที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือแบตเตอรี่ ด้วยการสร้าง Gigafactory เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มกำลังการผลิต และเมื่อทุกอย่างพร้อม ก็มาถึงขั้นที่ สาม คือการเปิดตัว Model ทรี เพื่อบุกตลาดคนทั่วไปอย่างเต็มตัวเลยครับ พอเรามาดูline up รถของเขาทั้งหมดเนี่ย จะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะคะ มันสะท้อนการเติบโตของบริษัทอย่างชัดเจนมาก จาก Roadster ที่เป็นเหมือนการประกาศตัวในวงการ มาสู่ Model S และ X ที่ยึดหัวหาดตลาดหรู จากนั้นก็ขยายฐานลูกค้าด้วย Model สาม และ Y และล่าสุดกับ Cybertruck ที่เหมือนเป็นการโยนระเบิดใส่ตลาดรถกระบะแบบเดิมๆไปเลย และแล้วเราก็มาถึงบทสุดท้ายกันแล้วครับ บทที่ Tesla ไม่ใช่แค่ Tesla Motors อีกต่อไป แต่เป็นการวิวัฒนาการสู่การเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยี เรื่องมันเริ่มจากปี สองพันสิบเจ็ด ครับ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อย่างหนึ่งเกิดขึ้น แต่มันกลับเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงทิศทางครั้งยิ่งใหญ่ของบริษัทเลยทีเดียว การเปลี่ยนแปลงที่ว่าก็คือ การที่บริษัทตัดสินใจตัดคำว่า Motors ออกจากชื่อ เหลือแค่ Tesla Incorporated เฉยๆ ครับ ซึ่งเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อนะคะ แต่มันคือการประกาศให้โลกรู้เลยว่า วิสัยทัศน์ของบริษัทน่ะได้ขยายไปไกลเกินกว่าแค่เรื่องของยานยนต์แล้ว คือทุกวันนี้ถ้าพูดถึง Tesla เราต้องมองเป็นภาพใหญ่ เป็น Ecosystem ทางเทคโนโลยีเลยครับ พวกเขามีธุรกิจพลังงานสะอาด ทั้งโซลาร์เซลล์ ทั้ง Powerwall มี เอ ไอ ที่เป็นสมองของระบบขับขี่อัตโนมัติ ซึ่งเรียนรู้จากรถทุกคันบนท้องถนน และล่าสุดก็กำลังก้าวสู่โลกของหุ่นยนต์ด้วย Optimus ซึ่งทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลยครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าเล็กๆ สู่การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและหุ่นยนต์ มันเลยเกิดคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยว่า แล้วบทต่อไปของ Tesla จะเป็นอะไร นี่แหละครับ คือสิ่งที่น่าติดตามที่สุดสำหรับบริษัทที่ไม่เคยหยุดเปลี่ยนแปลงโลกบริษัทนี้